بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้อง ผู้ชมทุกท่านพี่น้องครับอัดดีนุนะซีฮะห์ศาสนาคือการตักเตือนให้เรานั้นได้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้อยากจะเตือนตัวของผมเองและก็พี่น้อง ให้เรานั้น รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่บ่อยครั้ง ซิกรุลลอฮ์ให้มากๆครั้ง เพื่อที่จะหนึ่ง ชีวิตของเราจะมีความสุขเพราะการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกว่า อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนัลกุลูบแท้จริงการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้หัวใจเรามีความสุข หลายคนอยากให้เรามีความสุข หลายคนใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ นะต้องการความสุขดังนั้นนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการนึกอัลลอฮ์ง่ายๆนะฮะเพราะการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะซกุรุลลอฮ์กิยามัวะกุอูดะวะอะลาจุนูบิฮิม การรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราจะยืนไม่ว่าเราจะนั่งไม่ว่าเราจะนอน ถามว่าซิกรุลลอฮ์ยากไหมไม่ยาก จะยืนจะนั่งจะนอนสามารถซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทั้งหมดเลย ดังนั้นไม่จำกัดอิริยาบถในการที่เราจะรำลึกถึงอัลลอฮ์ เรายืนเราขับรถนะฮะเรา นั่งนะฮะแม้กระทั่งเรานอนในเวลานอนของเราก่อนที่จะหลับตาลงหรือว่าเราหลับตาลงก่อนที่เรานั้นจะหลับนะฮะเรารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวซุบฮานัลลอฮ์กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวอัลลอฮุอักบัรนะฮะ และก็ร้องขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ หรือกล่าวปฏิญาณตนอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์นี่คือสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีความสุขพี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเรา มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เพราะอัลลอฮ์บอกว่าไงครับวะมันอารฎอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันดองกา ใครก็ตามที่เหินห่างจากการรำลึกถึงฉัน การซิกรุลลอฮ์กับฉัน ฟะอินนะละฮูมะอีชะตันดองกาแน่นอนครับ ชีวิตของเขา จะอยู่อย่างอัตคัดแรนแค้น นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าชีวิตของคนที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์ห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ชีวิตเขาจะอยู่ยากชีวิตเขาจะอยู่ลำบากดังนั้นอยากให้เราเป็นคนที่อยู่กับอัลลอฮ์อยู่ในดุนยานี้มีความสุขสุขทั้งร่างกายสุขทั้งจิตใจด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยกับการพูดง่ายๆแม้กระทั่งการที่เรานั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์นะ อัลลอฮ์ทรงโปรดปรานอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่หรือกล่าวนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุลกอฟูรอัลลอฮุลกะรีมอัลลอฮุรรอฮีมอัลลอฮุมุลนะกะบีรแล้วแต่เราจะรำลึกถึงอัลลอฮ์ขอให้นะลิ้นของเรานะเปียกชุ่มไปด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราและก็ท่านทั้งหลายนะครับจงเป็นบ่าวที่ดีและก็อยู่ในโลกดุนยานี้อย่างมีคุณค่าวันนี้นะ จากคำเตือนของผม ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเราทุกคนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์